ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเชอร์รี่อีกสวนหนึ่งของน้องวันของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ณ ตอนนี้ก็ยังไม่สุกเด้อทุกคน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อ๋อ อย่าดึงผมดิฉันสิคะ นี่ นี่เลย นี่เลย นี่ ประมาณนี้นะคะ แต่เราจะเก็บ เพราะว่าน้องวันจะเก็บไปให้น้องของเขา ประมาณ 5 โล 4-5 โลนะคะ นี่ เฮ้ย ลูกนี้แดงแล้ว ก็ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะสุกแบบดีๆ อ่ะ ก็ยังเขียวๆ อยู่ แล้วก็สุกเป็นบางลูกนะคะ ก็เหมือนคลิปก่อนนะ แต่ว่าคลิปนี้คือมันโตเยอะแยะแล้ว กริ๊งกริ๊ง นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีๆ <laughs> ว้าว สวยงาม ดิ้งดิ้ง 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 ดิ้งดิ้งดิ้ง นี่ไปดูคุณผู้ชายเขาสิ ไปดูน้องวันกับคุณลุงเขาเก็บสิ จะเก็บได้หรือเปล่า เก็บได้ไหม เออ จะล้มแล้วนะ
แน่นอนอยู่ ผมน่ะ
<laughs> โอ้ย นี่นะคะ มันก็จะสุกแค่นิดเดียว ดูทุกคนเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ นิดเดียว แล้วก็เขียวๆ อร่อยใช่ไหมคะ อ้าว แล้วน้องวันไปไหนคะ น้องวันไปต้นข้างล่างหรือเปล่า โอ้โห เธอ นี่ขึ้นต้นไม้แหมละ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขึ้นต้นไม้
หวานกรอบอร่อย
ต้นเชอร์รี่ก็จะอยู่กับต้นกาแฟอีกแล้วนะคะ มันจะปลูกคู่กัน นี่แล้วก็วิว ดูสิ วิวภูเขา ดิ้งดิ้ง พี่ชายเก็บให้ดาชิมหน่อยสิ ดาไม่ได้ชิมมานานแล้ว
Got a bit so wet.
เร็วๆ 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 เร็ว
อะไร
กินเชอร์รี่หน่อยฮะ ลูกนี้กำลังจะสุกฮะ แต่ยัง เอา ไหน Thank you นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้กินนะ จะชิมให้กินว่ะ จะชิมให้ดูนะ
ดาวน์รถไป 200,000 ได้พริตตี้เป็นของแถม ผมนะ
มันจะหวานๆ เปรี้ยวๆ เนาะ
ฮะๆ
หวานๆ เปรี้ยว
อร่อยเนาะ ผมเพิ่งโดนของแข็ง
เซ็ตผม เซ็ตผม มีการแอบมองกล้องแล้วเซ็ตผม
ไป ฮะ
นี่อร่อย ทุกคน ลูกนี้ใหญ่มาก เนี่ย ใหญ่กว่าตาพี่ชัยอีก
โอ้ย เก็บไงดูเว้ย
ใหญ่มากทุกคนดูสิ
เราอยากจะเก็บให้ได้อะ
เราจะมาพนันกันนะ เดี๋ยวเราจะมาพนันกันว่าลูกเชอรี่ของใครใหญ่กว่า เก็บมาเลยแค่สองคนอ่ะ ของเราเรามีแล้วนะ
โอ้โห
ของดาดามีเด้อ นี่นะคะ
โอ้โห
เราอ๋อ นี่ทุกคน
ก็ไม่ได้เก็บแล้วก็บอกว่าใหญ่กว่าเข้ามา
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะคะทุกคนว่าของใครใหญ่ นี่ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มาเก็บต้นเตี้ยๆนะเพราะว่าเราแบบตัวเล็กอะ เก็บไม่ถึงอะ ลูกนี้ แล้วก็ ลูกนี้ เมื่อกี้เห็นอีกลูกนึงข้างบน แล้วก็ลูกนี้ ยังไม่ค่อยสุกอ่ะ ต้นนี้คือแบบพอดีเลยอ่ะเพราะมันตัวไม่ใช่ เพราะมันสูงแค่นี้ มันไม่ได้สูงมากไงก็เลยเก็บได้ ต้นหนึ่งที่เก็บไม่ได้มันสูงเกินไป พี่ชายเก็บได้ยัง
อะไร
ลูกใหญ่อ่ะ
เธอไปแล้วนี่
ไม่ใช
เก็บไม่ถึงอ่ะ
่
มัน
ไม่ใช่ก็เอาให้ดาสิลูกนั้นนะพี่ชายเขาเก็บใหม่สิ
เก็บไม่ถึงอ่ะ
นี่นะคะ
ตอกตอก ตอก หาลูกไหน
จะถึงไหมเนี่ย4 โลเนี่ย
4 โลมันน่าจะถึง เดี๋ยวไปดูอีกสวนนู้นก็ได้นะ สวนนู้นน่าจะมีแล้วเนาะทุกคน กาแฟขอหรือเปล่า
เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะ
กาแฟขออะไรอยู่ไหนมั้ง
ดูทางสิทุกคนและดูรองเท้าสีฉันดูกางเกงดิฉัน คือ
มาขอแป๊บไปเยอะหน่อย
มาแบบชิวๆนะคะ ก็ต้องค่อยๆลงนะ เดี๋ยวเราจะลื่น อุ้ยมันมี อุ้ยลูกใหญ่นะตกไปข้างล่างอ่ะ มันตกไปตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
ข้างล่าง
ล่างไหน
เนี่ยเธอ เดี๋ยวเราไปเก็บก็ได้
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ไปอีกต้นสองต้นข้างล่างนู่นน่ะ
ล่างนู่นเลยเหรอ
มันอยู่ในกระเป๋าเรามันก็เลยหล่นอ่ะ
ไหน
ใช่ตรงนั้นแหละ
ไม่มีเลย
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไหน
น่าแถวเนี้ย มันหล่นอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เราเห็นเลยใช่ว่ามันตกมาแถวนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีหรอ
อืม มาจ่อเว้ยหายแล้ว อ๋ออยู่ข้างล่างนู่นนะ
ไหน เจอไหม ใช่เปล่า ใช่เนี่ยของเราอ่ะ มาเอามาเลย
เอา
ของเรา เนี่ย ขอบคุณค่ะ
ว้าวเราเจอหนึ่งลูกแล้ว
นี่เก็บไว้ในกระเป๋าเอง
นี่
มันหล่นเพราะว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋าของดาเนี่ย
โอ้ลูกนู้นก็ใหญ่จังเลยเก็บลูกนั้นก่อน
โอเค ไปเก็บเลย
อือหือ หวานเจี๊ยบ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวดาจะเป็นกำลังใจให้ มันสูงอ่ะ เธอเราเก็บไม่ได้อ่ะ
อือหือ
อะไร
โอ้โหโคตรหวานอะ
คุณลุงเก็บอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้องวันอยู่ข้างล่างนู้นเห็นไหมทุกคนที่ต้นไม้สั่นๆทำไมต้นไม้มันสั่น พี่ชัยทำไมต้นไม้มันสั่น เพราะว่าขึ้นไปเก็บเชอร์รี่นะคะทุกคน นี่น้องวันอยู่นู้น อยู่คนละที่เลยน้องบอกว่าข้างล่างมันโต เพราะว่ามีน้ำนะคะ แทบจะไม่เห็นละ นี่ขนาดว่าตัวสูงนะเนี่ย ยังแบบหลงในดงแบบไม่ มันไม่ได้หลงสิ ยังแบบ มองไม่เห็นเลยอะ แล้วถ้าเราไปเดินนี่ไม่น่าจะเห็นละ ดิงดิงคงลง เดี๋ยวเราจะมาพนันกันนะคะว่าลูกเชอร์รี่ของใครใหญ่ที่สุด แล้วก็คนนั้นก็จะได้กินกาแฟฟรีนะคะ ตอนบ่ายนี้เพราะว่าเราจะไปวังพุตานนะคะทุกคน คนไหนได้ใหญ่สุด คนนั้นก็จะได้กินกาแฟฟรีนะคะทุกคน ของเราแน่ๆ เพราะว่าของเราลูกใหญ่ ดูสิ จริงๆมีอีกหนึ่งลูกแต่ว่ากินไปแล้วก็จะประมาณนี้นี่ มีผู้แข่ง3คนนะคะ ก็คือคุณศักดิ์ชัย น้องวันแล้วก็ดาเองนี่ของดา
เจ็บคอ
เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาประกวดว่าลูกใครใหญ่กว่า
ประกวดแล้วเนี่ยส่งประกวดเข้ามาแล้ว
<laughs> มาเลยไหน ใคร
ไหนเธอเอาลูกไหนประกวดล่ะเอามาหนึ่งลูกสิ
แป๊บนึงเราดูก่อนเราเทียบก่อนอะเธอดูของเราสิ
เธอก็ส่งมาสิเลือกมาสิ
อุ้ยมันก็แบบ
ตอนนี้น้องวันใหญ่กว่าลูกเนี่ย
เอาลูกนี้ก็ได้ เอาลูกนี้ก็ได้เอาไป
แอร์เล็กสุดแล้ว
เฮ้ยจริงเปล่า
ดูสิ
ใช่หรอ ใช่หรอเราเล็กสุดหรอ
นี่ของน้องวันใหญ่สุดแล้วเนี่ย
เออก็ได้
ลูกนี้ใหญ่สุดแล้ว
ทำไมเธอแพ้ล่ะเนี่ยเธอดูสิเธอทำให้เราแพ้
ไม่มีแก่น
นี่ขนาดเรามีทั้งสองคนนะแม่น้องวันนะ
เขาใหญ่จริงๆอ่ะดูสิแบบสมบูรณ์มากเลยกลมๆเลยอ่ะ
เออ แล้วก็กรอบๆแล้วมันน่าจะนิ่มๆเอ้ยเธอกินทำไมอะเขา
แล้วก็ ได้เยอะแยะ
โอ้ยเนี่ยดูสิ
กินเลย
น้องวันชนะแล้วนะคะ
ลูกนี้ ลูกนี้กินนะ
เราก็แพ้ นี่ขนาดใหญ่แล้วเนี่ย
กินเลยลูกนี้อร่อย
ตอนนี้เราอยู่สวนที่2ของน้องวันนะคะก็คือสวนเชอร์รี่นะคะ
เทียบกันลูกต่อลูก
เราก็มาล่าเชอร์รี่ เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะประกวดเชอร์รี่อีกรอบที่2นะคะ รอบนี้เราจะแลกอะไรนะ รอบนี้ กินเค้กฟรีนะคะทุกคน รอบนี้เราต้องชนะค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะว่า2คนนี้จะเอาจากไหนมาแข่งกับตา <laughs> นี่ค่ะทุกคนก็กำลังออกไปเก็บกัน
ไอ้หัว
นี่ รถคันสีน้ำเงินแล้วก็แดงค่ะ แล้วก็สองหนุ่มนะคะ คุณโซเซศักดิ์แล้วก็
น้ำหนักประมาณครึ่งโลได้
น้องวันค่ะ
เหี้ยเกินไป
นี่ สองคนนี้กำลังไปตามหาเชอร์รี่ที่ใหญ่นี่นะคะกำลังจะมาแข่งกับของดาค่ะ ทุกคนดู
หมดสวนแล้วก็
โอ้โห ลูกของดานี่จะเหมือนกับลูกในละ
ฝั่งนู้นก็ไม่ใหญ่ ปลูกครึ่งได้มันเนี่ย
ใหญ่มาก
เสียแรง
นี่
โอ้โห คือไปเกี่ยวเขาบนนู่นในมัว
เห็นสภาพเมื่อก่อนนี่ไม่อยากนอนเลยเว้ย คนเยอะวันนี้
นี่ค่ะหันมายิ้มทีนึง